สวัสดีค่ะ พี่ปสามวันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ยังอยู่กันในเล่มสสวทนะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคะ ต่อจากเมื่อวาน ยังอยู่ในเรื่องของการคูณนะคะ แบบฝึกหัดก็จะทวีความยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มาดูในข้อสามการหาผลคูณ อันนี้เป็นการหาผลคูณ โดยที่จำนวนหนึ่งลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะคะ มีเลขศูนย์อยู่ในหลักหน่วยนะคะ วิธีการหาอย่างข้อหนึ่งไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะเอาหนึ่งมาคูณกับแปดสิบสองใช่ไหมคะ อะไรคูณหนึ่งก็ได้ตัวมันเองถูกไหม หนึ่งคูณแปดสิบสองได้แปดสิบสองมีศูนย์หนึ่งตัว แล้วถ้าไม่ใช่สิบล่ะ ไม่ใช่สิบคูณแปดสิบสองล่ะ มาดูในข้อสอง ยี่สิบคูณยี่สิบเก้านะคะ เวลาตั้งคูณ ให้เอาตัวที่มีศูนย์ไว้ข้างหลังเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการลัด ศูนย์ดึงลงมาเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปคูณให้เสียเวลา สอง เก้า เป็นเท่าไหร่คะ สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง สอง สอง สี่ ทดหนึ่ง เป็นห้า เด็กๆชอบลืมทดนะคะ คำตอบคือ ห้า แปด ศูนย์ พอลืมตัวทดปุ๊บ คำตอบก็ผิด อ่า มาดูฝั่งนี้บ้าง ห้าสิบคูณสี่สิบแปด เอา สี่สิบแปด ตั้ง ก็เหมือนเราเอา สี่สิบแปด คูณห้า แล้วเติมศูนย์หนึ่งตัวนั่นแหละนะคะ เอาศูนย์ดึงลงมาเลย ห้า แปด สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ ห้า สี่ ยี่สิบ ทดสี่เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ ข้อนี้ตอบ สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ คอมมา อ่ะ ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง สามสิบสาม คูณสาม นะคะ เอา สามสิบสาม คูณสาม ก็ได้นะ สาม สาม เก้า สาม สาม เก้า ข้อนี้เอา เก้าสิบเก้า มาใส่แล้วเด็กๆอย่าลืมนะว่ามันมีศูนย์อีกหนึ่งตัว ก็เอาศูนย์มาใส่ จึงตอบ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ที่เหลือทำเองได้ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ อีกสี่ข้อนะ คุณครูแนะนำวิธีการคิดแล้ว ต่อไปในข้อสี่ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เขามีตัวไม่ทราบค่ามาคือสี่เหลี่ยม ถูกไหมคะ สิบคูณอะไร เป็นเลขสองหลัก เพราะว่ามีหนึ่งในหลักหน่วยมาให้แล้วนะคะ สิบคูณอะไรคะ สิบ คูณอะไรได้หกร้อยสิบ ก็ต้องคูณหกสิบเอ็ด เขาให้หนึ่งมาแล้ว ตัวนี้ตอบได้เลย หกสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสอง ยี่สิบสอง คูณตัวไม่ทราบค่า ลงท้ายด้วยศูนย์ในหลักหน่วย ยี่สิบสอง คูณอะไรได้แปดสิบแปด ตัวนี้ศูนย์ ศูนย์ตัดไป เห็นไหมคะ ยี่สิบสอง คูณอะไรจะได้แปดสิบแปดล่ะ สอง อะไรได้แปด สอง สี่ แปด นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น สี่ จะได้ไหม ลองดูนะ ยี่สิบสอง คูณ สี่ สิบ ศูนย์ สอง สี่ สอง เป็นแปด สี่ สอง เป็นแปด เห็นไหมคะ ได้ไหม แปดร้อยแปดสิบ ได้ อันนี้เป็นวิธีการหานะ ต่อไป ห้าสิบ คูณอะไรได้ สามพันห้าร้อย นะคะ มีศูนย์แล้วหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตัดออกไปหนึ่งตัวแล้ว เหลือ สามร้อยห้าสิบ เติมศูนย์ไปได้เลยอีกหนึ่งตัว ตัดออกไป ห้า คูณอะไรได้ สามสิบห้า คะ ห้า อะไรได้ สามสิบห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ ห้าสิบ คูณ เจ็ดสิบ ได้ สามพันห้าร้อย เชื่อหรือไม่ ไปลอง ไปลองทำดูนะคะ มาดูข้อสี่ต่อเลย อันนี้เดี๋ยวเฉลยไปพร้อมๆกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าค่อนข้างยาก เจ็ด อะไร ต้องเป็นหลักสิบ ถูกไหมคะ อันนี้เป็นตัวเลขอะไร เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า เจ็ด อะไร คูณ ยี่สิบเอ็ด ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะ มาดูว่าตัวนี้ควรจะเป็นอะไร มันมีศูนย์หนึ่งตัวใช่ไหมคะ ถ้าเอาศูนย์มาใส่จะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ไหม เนื่องจากว่ามีตัวแปรคือศูนย์หนึ่งตัวโผล่มา คุณครูมาทดลองเลย เอา ยี่สิบเอ็ด คูณ เจ็ดสิบ ที่คูณอย่างนี้เพราะว่า เจ็ดสิบ มีศูนย์ เราจะได้ห้อยมันลงมา ดึงศูนย์ลงมา เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ได้ไหมคะ ได้ ข้อนี้ก็ตอบเท่านี้เลย เจ็ดสิบ คูณ ยี่สิบเอ็ด ถามว่าถ้าไม่ใช้วิธีนี้ เราใช้วิธีการตั้งคูณกันปกติก็ได้ เจ็ดสิบ คูณ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ๊ะ ทำไมคุณครูสอนวิธีลัด หนึ่งศูนย์ เป็นศูนย์ หนึ่งเจ็ด เป็นเจ็ด ใช่ไหมคะ สองศูนย์ เป็นศูนย์ สองเจ็ด สิบสี่ เพียงแต่ต้องให้มันตรงหลักกัน ดึงสี่ ดึงหนึ่งลงมา ได้ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เหมือนกันไหม ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วมาดูข้อต่อไปเลย ข้อห้า เป็นเลขสองหลักเหมือนกันให้ศูนย์มาแล้วหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเราตัดศูนย์ทิ้งไปเลยนะคะ ตัวข้างหน้าควรจะเป็นอะไร อะไร ยี่สิบห้าคูณอะไรจะได้เจ็ดสิบห้านะคะ ยี่สิบห้าคูณสองได้ ห้าสิบ ยี่สิบห้าคูณสามได้เจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นตัวเลขข้างหน้าต้องเป็นเลขสามแน่นอน เรามาทบทวนนะ สามสิบ คูณยี่สิบห้า ได้ไหม ห้าศูนย์ได้ ศูนย์ ห้าสาม สิบห้า สองศูนย์เป็นศูนย์ สองสามเป็นหก ศูนย์ ห้า เจ็ด นะคะ ได้เจ็ดร้อยห้าสิบ ตามโจทย์ไหมคะ ตามนะคะ คำตอบคือสามนะ สามสิบคูณยี่สิบห้านะคะ ใส่เลขสามไปตัวเดียวเพราะศูนย์ก็ให้มาแล้ว มาดูข้อสุดท้าย ห้าสิบเอ็ด คูณอะไร ลงท้ายด้วยศูนย์อีกแล้ว ใช่ไหมคะ อ่า ศูนย์ตัวนี้ตัดออกไปเลยนะคะ เพราะว่ามี มีศูนย์หนึ่งตัว ศูนย์เจอศูนย์ตัดออกไปก่อน ห้าสิบเอ็ด ต้องคูณอะไรถึงจะได้สี่ร้อยแปด ต้องไล่ดู ห้าสิบเอ็ด คูณอะไร เนื่องจากว่าเด็กๆยังไม่ได้เรียนวิธีการหารนะคะ เราลองไล่ดู เอา ห้าสิบเอ็ด คูณ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ตัวหน้าเป็นเลขสี่แล้วไม่น่าจะใช่ ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า เอา ห้า เจ็ด ก่อน ห้าสิบเอ็ด คูณ เจ็ดสิบ นะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า ใช่ยัง ยังไม่ใช่ เอาใหม่นะคะ เราต้องลองดู เรายังไม่ได้เรียนหารกัน เดี๋ยวนะคะ ต่อไปเอา ห้าสิบเอ็ด คูณ แปดสิบ บ้างสิ แปด หนึ่ง แปด แปด ห้า สี่สิบ ได้ไหมคะ ได้ เพราะฉะนั้นเลขนี้ต้องเป็น แปด นะ อันนี้ค่อนข้างยากเป็นต้องใช้วิธีการคิดวิเคราะห์พอสมควรในข้อสี่นะคะ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจไปกับคุณครู แต่ด้านบนข้อสาม นักเรียนน่าจะทำได้นะคะ จากการแนะนำ มาดูแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง การหาผลคูณของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักโดยการตั้งคูณ โดยการตั้งคูณนะคะ ในจินตคณิตเราก็เรียนสองหลักคูณสองหลักเลยกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้ขึ้นสามหลักคูณสองหลักด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นไม่งงนะ ปกติจินตคณิตจะเอาตัวหน้าไปคูณตัวหน้าก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นวิชาคณิตศาสตร์จำไว้เลย เราจะไล่จากหลักหน่วยก่อนเสมอ ข้อที่หนึ่ง สิบสามคูณยี่สิบเอ็ด เอา สิบสาม ตั้งคูณด้วย ยี่สิบเอ็ด แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวแรกที่เราจะทำการคูณก็คือเลขหนึ่งนะคะ โจทย์เขาให้มาแล้ว หนึ่ง หนึ่ง สาม ได้สามนะคะ หนึ่ง หนึ่ง เป็นหนึ่ง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเอาหนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ตั้งหนึ่งอยู่ในหลักหน่วย เพราะฉะนั้นในครั้งแรกที่คูณได้ต้องตั้งอยู่ที่หลักหน่วยนะคะ ต่อไป สอง สาม หก นะคะ ศูนย์ตัวนี้เราใส่ที่หลังนะ ตัวนี้ยังไม่เกี่ยวกัน สอง สาม หก สอง หนึ่ง สอง นะคะ เพราะฉะนั้น ศูนย์ตัวนี้ก็ไม่มีค่านะคะ หนังสือเขาใส่มาเฉยๆ เพราะว่า สาม บวก ศูนย์ ก็ได้ สาม หนึ่ง บวก หก ได้ เจ็ด สอง ชักลงมานะคะ ทีนี้ถ้าเป็นวิธีการของเรา เดี๋ยวนะคะ ตอบก่อน สอง เจ็ด สาม วิธีการของเรา ถ้าเวลาเราตั้ง สิบสาม คูณ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง สาม ได้สามนะคะ หนึ่ง หนึ่ง ได้หนึ่งนะคะ หมดแล้ว ต่อไป สอง อยู่ในหลักสิบใช่ไหม สอง สาม เป็นหก สอง หนึ่ง เป็นสอง อ่า เราจะคุ้นกับแบบนี้ เสร็จแล้วก็บวกกัน ดึงสามลงมา หก บวกหนึ่ง เป็นเจ็ด สอง ดึงลงมา ตอบ สอง เจ็ด สาม เหมือนกัน แต่ในหนังสือเขาให้เราใส่ศูนย์ลงไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่งงว่าเอ๊ะตัวอะไร ค่าอะไรมันคือค่าอะไรกันแน่ที่มันแหว่งออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหนังสือให้เราทำแบบนี้ ในในช่องว่างที่อยู่ในหนังสือเราก็ต้องเติมมันลงไป มาดูในข้อสองนะ สี่สิบสี่คูณยี่สิบสองนะคะ เอาสองตัวแรกคูณก่อน สอง สี่ แปด ต่อไป สอง สี่ แปด อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นสองตัวที่สองแล้ว สอง สี่ เป็นแปด สอง สี่ แปด อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่องว่างตัวนี้ก็ต้องเติมศูนย์ลงไปตามรูปแบบของหนังสือใช่ไหมคะ แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก ใส่หก แล้วอย่าลืมทดหนึ่งนะ แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า ข้อนี้ตอบ เก้า หก แปด นะคะ ให้สังเกตเลยเขาเว้นช่องว่างมาไว้ให้เราเขียนนั่นแหละอ่า เดี๋ยวคุณครูพาทำข้อหกอีกข้อหนึ่งนะคะ ในหน้านี้ หกสิบสี่ หกสิบสอง คูณสิบสี่ เริ่มจาก ท่องแม่สี่ก่อน สี่ สอง แปด ใส่แปดนะคะ สี่ หก เท่าไหร่คะ สี่ หก ยี่สิบสี่ ใส่สอง สี่ลงไปนะคะ ต่อไปแม่หนึ่ง หนึ่ง สอง ได้สอง หนึ่ง หก ได้หกนะคะ เขามีช่องสี่เหลี่ยมขวามือไว้ให้เราอีกแล้ว เราก็ต้องใส่เลขศูนย์ลงไปนะคะ แปดบวกศูนย์ได้ แปด สี่บวกสองได้หก สองบวกหกได้แปดนะคะ บวกเลขง่ายๆเท่านั้นเองนะคะ ที่ผิดพลาดก็เพราะเราลืมตัวทดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีตัวทดใดๆให้เขียนลงไปในหนังสือด้วย คุณครูจะได้รู้ว่าหนูผิดเพราะเหตุใดนะคะ จากหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้ามาดูหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหก ก็ยังเหมือนกันไหม ยังเป็นสองหลักคูณสองหลักเหมือนเดิมนะคะ ยังใช้วิธีการเดิมนะคะ ยังไม่เจอโจทย์แปลกๆ อ้า คุณครูพาทำข้อหกในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะคะ เพราะมีตัวเลขหลักพัน เจ็ดสิบสองคูณสิบห้านะคะ เอาห้าคูณก่อน ห้า สอง สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง อ่า อย่าลืมทด ต่อไป ห้า เจ็ด สามสิบห้า บางคนใส่สามสิบห้าเลยผิด ห้า เจ็ด สามสิบห้า ทดอีกหนึ่งเป็นสามสิบหกนะคะ ต่อไป หนึ่ง สอง ได้สอง หนึ่ง เจ็ด ได้เจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นช่องว่างตรงนี้ก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกสองได้แปด สามบวกเจ็ดได้สิบ ใช่ไหมคะ คำตอบคือ หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ ไม่ยากเลยเนาะ คุณครูอธิบายแล้ว ค่ะ ทีนี้มาดูในหน้าต่อไปนะคะ ขออีกสักหน้าหนึ่ง เขาไม่ได้ตั้งโจทย์ไว้ให้เรานะคะ มาดูทีละข้อ เจอข้อที่หนึ่ง หกสิบเอ็ด คูณสิบเอ็ด ทำยังไง เราก็ตั้งโจทย์นะคะ อย่าไปเขียนชิดกันแบบนี้ ไม่เอานะคะ มันทำให้เราคูณมีพื้นที่มาก ทำให้เราเขียนตัวเลขยาก ตั้งหลักให้ตรงกันยากนะคะ หกสิบเอ็ด คูณสิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นมาดู หนึ่ง คูณหนึ่ง ได้หนึ่งนะคะ ตั้งให้ตรงหลัก หนึ่ง คูณหก ได้หก ต่อไปหนึ่งตัวที่สอง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งอีกเหมือนกัน หนึ่งคูณหกได้หก เห็นไหมคะ คุณครูเขียนหลักตรงกัน เพราะฉะนั้นใช้ไม้บรรทัดนะคะ ตัวนี้ก็คือศูนย์ถูกไหมเด็กๆนะคะ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หกบวกหนึ่งได้เจ็ด หก ดึงลงมา คำตอบคือ หก เจ็ด หนึ่ง นะคะ อ่า ไหนๆทำแล้วทำฝั่งนี้อีกข้อหนึ่งนะคะ ยี่สิบสามคูณสามสิบสอง ตั้งเลย ยี่สิบสาม คูณสามสิบสอง นะคะ เอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบสอง หรือ ยี่สิบสาม เพราะไม่มีอะไรที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ เป็นสองหลักเหมือนกัน สอง สาม หก สอง สอง สี่ นะคะ ต่อไปหลักสิบ เอาสามไปคูณสามก่อน สาม สาม เก้า ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ อย่างงงนะ สาม สอง หก นะคะ แล้วก็ใส่ศูนย์ลงไปเหมือนในหนังสือเลยนะคะ เสร็จแล้ว หกบวกศูนย์ได้ หก สี่บวกเก้าได้เท่าไหร่คะ สิบสาม ใส่สามทดหนึ่งไว้ หก ชักลงมาทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด บางคนลืมตัวทดนะคะ ข้อนี้ตอบ เจ็ด สาม หก ไม่ยากนะคะ เพียงแค่เราต้องมาตั้งคูณเองเท่านั้นเอง และเวลาตั้งคูณอย่างที่คุณครูบอกอย่าเขียนเลขชิดกันมาก มันจะทำให้เราหาหลักที่ตรงกันยากนะคะ ทีนี้มาดูคุณครูสรุปให้ในหน้านี้ การบ้านหรือแบบฝึกหัดที่เราต้องทำไปด้วยกันก็คือหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ถึงหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ สี่หน้าวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ อันในตรงส่วนที่มันยากคุณครูก็อธิบายไปแล้วนะคะ ที่เหลือคิดว่าเด็กๆน่าจะทำได้ แล้วอย่าลืมส่งคำตอบมานะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ